ไม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทหารพม่ามาทิ้งระเบิดตอน เที่ยงคืน ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ มาทิ้ง สาม ลูกนะคะ ก็จะโดนบ้านเรือนประชาชนนี้จะเป็นที่นี่จะเป็นเมืองแสนหวีนั่นเองนะคะ ก็คือเราก็ตกใจตื่นขึ้นมานะคะ ก็คือไม่หลับไม่นอนนะคะ จนถึงตอนเช้านะคะ ก็ได้ยินว่าให้ย้ายนะคะ เราก็เลยหลายๆคนนะคะ ก็คือนุชไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันก็คือโมแต่ว่าเราจะย้ายไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ก็คือยุ่งไปหมดเลยนะคะ เอาจริงๆก็คือไม่ได้ย้ายนะคะ ได้ว่าในหมู่บ้านก็คือคนที่ไม่ย้ายมีส่วนน้อยมากนะคะ ก็มีแค่เราไม่กี่บ้านเรือนนะคะ ที่ไม่ย้ายนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่เมืองลาเซียวนั่นเองนะคะ ก็มีเจ้าของอาคารตึกสูงนะคะ ก็อนุญาตให้ผู้อพยพมาอยู่ข้างข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าจะปลอดภัยกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นที่เมืองลาเซียวค่ะ ส่วนยายนะคะก็ต้องหนีไปอยู่ที่ภูเขานะคะ อันนี้ก็ประชุมกันนะคะ ว่าจะหนีไปทางไหนนะคะ แล้วก็ส่วนนุชก็คือไปบ้านพี่สาวไปไปมามานั่นเองนะคะ
อีเหรอลูก
เพราะว่า
มาไว้ไว้เข้ามาไว้ไว้
บ้านหลายหลังก็
มีมือจอมเดมือไปอะ
หนีกันนะคะ
เข้ามาไว้ไว้
ส่วนวันนี้นะคะก็คือวันที่เจ็ดวันที่หกนะคะ
มีเฮิรนมีเฮิรนที่พื้นเขาเวลามามาไง
วันที่หกเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสี่นะคะ
เข้ามา
ก็ส่วนคนที่หนีออกไป ไปต่างหมู่บ้านนะคะ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะสำหรับตัวนุชกับแฟนลูกสาวนะคะ ก็คือไม่ได้หนีไปไหนเลยนะคะ ก็อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราดูสถานการณ์นะคะ
โอ้โอ้
ก็คือตอนนี้หนีไปเป็นหน้าฝนด้วยนะคะ ก็มันไม่ง่ายสำหรับครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่าเรามีเด็กด้วยไงคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็คืออยู่มาแล้วสองคืนนะคะ ก็ยังโอเคนะคะ ทุกคนก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมโน้ตแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมาทุกๆคนนะคะ ถ้าสถานการณ์ไม่ไหวจริงๆนะคะ เราออกไปแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหนุ่ยนุ้ยนะคะ
ตัวให้พ่อ
ก็ จะชอบเล่นนะคะ ชอบเล่นไปไปมามา
โอเค let's go.
ส่วนเราก็คือฝั่งซอยที่เราอยู่นะคะ ก็มีแค่ไม่กี่บ้านแล้วนะคะ ส่วนคนอื่นเขาก็หนีไปอยู่ต่างหมู่บ้านกันหมดนะคะ เพราะว่าเขาให้ย้ายในเมือง ให้ห่างออกไปประมาณห้ากิโล ที่นี่เขาจะเป็นว่าฮาลักนะคะฮาลักก็มันน่าจะมากกว่าห้ากิโลนะคะ
กันลูก
ก็คือให้อยู่ห่างจากในเมืองในตัวเมืองแสนหวีนะคะ แต่เราอยู่ก็ไม่ได้ไกลนะคะ ก็แค่ประมาณไม่กี่นาทีก็ถึงในเมืองแล้วนะคะ แต่เราครอบครัวของเราก็ เลือกที่จะยังไม่หนีนะคะ ก็เป็นตัดสินใจของแฟนนุชเองนะคะ เขาก็ไม่อยากไปนะคะ เพราะว่าลูกสาวหน้าฝนด้วยนะคะ เวลาเราไปเราไม่มีที่พักเราก็ต้องไปนอนบนรถนะคะ ก็สงสารเด็กนะคะ ก็อยู่รอดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆ เราออกไปก็ได้นะคะ ก็แฟนก็จะพูดประมาณนี้นะคะ
เมื่อฮันลูก
อันนี้ก็เราไป
ไปเดมา
บ้านพี่สาวมานะคะ ไปชาร์จแบตโทรศัพท์มา แล้วก็จะกลับมาที่บ้านก็มืดแล้วนะคะ